สุขมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีมีความสุขนะคะ ยามเย็น อากาศสดชื่นค่ะ ตอนเย็นนะคะก็มาชมเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน บรรยากาศ ริมคลอง ค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหมคะทั้งต้นไม้แล้วก็ตึกนะคะ สะท้อนค่ะกับน้ำนะคะ มองแล้วสวยงามค่ะนี่ค่ะสองฝากฝั่งเลยนะคะ ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็จะไปทางประตูระบายน้ำค่ะ ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็จะไปทางประตูระบายน้ำค่ะ บรรยากาศริมคลองค่ะ สองฝากฝั่งค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งต้นไม้แล้วก็ตึกนะคะ สะท้อนค่ะกับน้ำนะคะ มองแล้วสวยงามค่ะนี่ค่ะสองฝากฝั่งเลยนะคะ สุขมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีมีความสุขนะคะ ยามเย็น อากาศสดชื่นค่ะ สวยงามธรรมชาติ ก็เอาไปทำการฝีมือได้นะคะทุกท่าน เอาไปสานนะคะ เป็นตะกร้าทุกท่าน สวยค่ะ มานั่งรับลมเย็นๆนะคะ ฟังเสียงนก จิ๊บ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 นะคะ มีความสุข <laughs> อาจจะพูดผิดไปบ้างนะคะทุกท่าน <laughs> ก็ยามเย็นนี่แหละค่ะ ก็พระอาทิตย์ก็ใกล้แล้ว ก็ยังมีความสุขค่ะ ลองนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ฝนก็ไม่ได้ตกค่ะ น้ำก็อาจจะดู ตรงนี้ก็เป็น ตรงศาลาริมน้ำนะคะทุกท่าน นี่ก็เป็นค่ะ น้ำในคลองเสียงนกเสียงธรรมชาติ มองแล้วสบายตาสบายใจค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณนะคะทุกท่านที่รับชมรับฟัง สวยงามธรรมชาติก็เอาไปทำการฝีมือได้นะคะทุกท่านเอาไปสานนะคะเป็นตะกร้ากระเป๋าก็ได้ค่ะนี่ค่ะมีประโยชน์นะคะนี่ค่ะเยอะแยะเลย ได้ประโยชน์เยอะเลยค่ะนู่น สุขมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีมีความสุขนะคะ ยามเย็น อากาศสดชื่นค่ะทุกท่าน สวยค่ะ มานั่งรับลมเย็นๆนะคะฟังเสียงนกจิ๊บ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 นะคะมีความสุข ตรงนี้ก็เป็น ตรงศาลาริมน้ำนะคะทุกท่าน นี่ก็เป็นค่ะ น้ำในคลองกระเป๋าก็ได้ค่ะนี่ค่ะมีประโยชน์นะคะนี่ค่ะเยอะแยะเลย ได้ประโยชน์เยอะเลยค่ะนู่น นี่นะคะมีผักบุ้งนะคะยอดอ่อนๆอยู่ด้านนู้นค่ะ ก็มีสองฝั่งคลองเลยนะคะก็มีบ้านคนค่ะ มาใช้ชีวิตกันนะคะก็เอาไปทำการฝีมือได้นะคะทุกท่านเอาไปสานนะคะเป็นตะกร้า ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะคะทุกท่านนี่ค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะทางนี้ก็จะไปทางประตูระบายน้ำค่ะ ค่ะ ก็ยังมีความสุขค่ะ สุขมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีมีความสุขนะคะ ยามเย็น อากาศสดชื่นค่ะ ฟังเสียงนกค่ะ ตรงนี้ก็เป็นศาลาริมน้ำนะคะเราก็ไม่ค่อยได้มานั่งแล้วค่ะทุกท่าน น้ำอาจจะทุกท่าน สวยค่ะ มานั่งรับลมเย็นๆนะคะ ฟังเสียงนกจิ๊บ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 นะคะ มีความสุขมากเลยค่ะทุกท่าน อากาศดีมีความสุขนะคะ ยามเย็น อากาศสดชื่นค่ะลองนะคะ ตอนนี้ช่วงนี้ฝนก็ไม่ได้ตกค่ะ น้ำก็อาจจะดู ตอนเย็นนะคะ ก็มาชมเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน บรรยากาศ ริมคลองนะคะ ทุกท่าน ฟังเสียงนกค่ะ แล้วก็ดูนะคะ นี่ค่ะ ผักตบชวานะคะ ผักตบนี่ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็จะไปทางประตูระบายน้ำค่ะ บรรยากาศริมคลองค่ะ สองฟากฝั่ง ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ดูไม่ใสนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกค่ะ ก็ยังสะอาดอยู่นะคะ ก็มีผักตบชวา ผักบุ้งค่ะ ดูฝั่งนั้นสิคะ ก็มี สวยมากเลยค่ะ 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 นี่นะคะ มีผักบุ้งนะคะ ยอดอ่อนๆอยู่ด้านนู้นค่ะ ก็มีสองฝั่งคลองเลยนะคะ ก็มีบ้านคนค่ะ มาใช้ชีวิตกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ ฟังเสียงนกค่ะ ตรงนี้ก็เป็นศาลาริมน้ำนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้มานั่งแล้วค่ะทุกท่าน น้ำอาจจะ ตอนเย็นนะคะ ก็มาชมเนี่ยแหละค่ะทุกท่าน บรรยากาศ ริมคลอง ไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทางนี้ก็จะไปทางประตูระบายน้ำค่ะ นี่นะคะ มีผักบุ้งนะคะ ยอดอ่อนๆอยู่ด้านนู้นค่ะ ก็มีสองฝั่งคลองเลยนะคะ ก็มีบ้านคนค่ะ มาใช้ชีวิตกันนะคะ ขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ฟังเสียงนกค่ะ ตรงนี้ก็เป็นศาลาริมน้ำนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้มานั่งแล้วค่ะทุกท่าน น้ำอาจจะ ก็ยังมีความสุขค่ะ บรรยากาศริมคลองค่ะ สองฟากฝั่งค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ เห็นไหมคะ ทั้งต้นไม้แล้วก็ตึกนะคะ สะท้อนค่ะกับน้ำนะคะ มองแล้วสวยงามค่ะ นี่ค่ะ สองฟากฝั่งเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็น ตรงศาลาริมน้ำนะคะ ทุกท่าน นี่ก็เป็นค่ะ น้ำในคลองนะคะ ทุกท่าน ฟังเสียงนกค่ะ แล้วก็ดูนะคะ นี่ค่ะ ผักตบชวานะคะ ผักตบนี่บรรยากาศริมคลอง สองฟากฝั่งนะคะ สวยงามจำเลยจังเลย <laughs> อาจจะพูดผิดไปบ้างนะคะ ทุกท่าน <laughs> ก็ยามเย็นนี่แหละค่ะ ก็พระอาทิตย์ก็ใกล้แล้วขอบคุณทุกพลังบวกทุกกำลังใจเลยค่ะ ดูไม่ใสนะคะ เพราะว่าฝนไม่ตกค่ะ ก็ยังสะอาดอยู่นะคะ ก็มีผักตบชวา ผักบุ้งค่ะ ดูฝั่งนั้นสิคะ ก็มองนะคะ ตอน